สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็ดมีสุขนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมานำเสนอโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ชื่อว่า Network Utility ตัวนี้นะครับ ลองกดเข้าไปเลยนะครับ ในหน้าจอแรกนะครับ จะเป็นหน้าจอ Information นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนก็คือ Network Analyzer แล้วก็ Statistics นะครับ ตัว Network นะครับก็จะเป็นการบอก ข้อมูลคุณสมบัติของ ระบบเครือข่ายนะครับของเครื่องที่เราใช้ทดสอบนี้นะครับ External ไอ พี นะครับเป็น ไอ พี จริง นะครับหรือ Public ไอ พี ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมทดสอบอยู่ตอนนี้ก็เป็นบ้านผมที่ได้รับ ไอ พี จริงเป็นเบอร์นี้มานี่แหละครับหมายเลข ไอ พี ที่เราใช้ออกอินเทอร์เน็ต WAN ไอ พี นะครับ ถ้าเราใช้ในองค์กรแล้วมันมี มีขา WAN หรืออินเทอร์เน็ตที่นะครับ วิ่งเพื่อจะไปทำ route อีกทีเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมา แต่อันนี้เราเราผ่าน โอ เอ็น ยู ของ ของ ทีบอร์ดแบนออกไปเนี่ยมันก็ผ่าน ไอ พี จริงเบอร์เบอร์ข้างด้านบนนะครับ External ไอ พี อ่า Host นะครับเป็นหมายเลขประจำเครื่อง นะแท็บเล็ตที่ผมกำลังใช้ทดสอบนี้นะครับ Local Host นะครับ ต่อไปเป็น Wi-Fi นะครับ โหมด Wi-Fi เรา Connect ด้วย Wi-Fi นะครับ ชื่อ เอส เอส ไอ ดี Admin นะครับ แล้วก็มีข้อมูลตามนี้นะครับ จุดสำคัญก็คือ Signal นะครับ สัญญาณตอนนี้ลบสี่สิบเก้า ดี บี เอ็ม ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ เพราะสัญญาณ นะครับ มันจะอยู่ราวๆ สามสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับ ที่ถือว่ายัง connect ได้ปกตินะครับ speed หกสิบห้า เมกนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราไปเกาะสัญญาณที่ไหนเนาะนะครับ เลื่อนมาอีกก็จะเป็นเรื่องของข้อมูล detail นะครับ ที่เป็น broadcast นะครับ Network Gateway ต่างๆนะครับ อ่ะ เรามาดูส่วนที่สอง Analyzer นะครับ จะเป็นการบอกนะครับกราฟคลื่นเนาะที่เป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้เพื่อให้เห็นว่า สัญญาณของเราอยู่ใน ส่วน ของ ดี บี เอ็ม นะครับ ที่เป็นหน่วยวัด ค่าของความแรงเนี่ยอยู่ตรงไหนของของการเรียงลำดับ Wi-Fi ที่เราเห็นทั้งหมดของเครื่องนี้ นะครับ Statistic นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการรวบรวมสถิติอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยว ตัวนี้มันจะติดตั้งเพิ่มเติมเราขอข้ามไปก่อนเนาะนะครับอ่ะมาดู item แรกนะครับ IP Discover ตัวนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นการสแกนนะครับการ์ดอย่างในเครื่องนี้มี ดับเบิลยู แลน ศูนย์ ก็คือมี Wireless Card เดียว แต่ถ้าเครื่องของใครมี Wireless อ่ ที่เป็นตัวเสริมหรือพอร์ตแลนที่เป็นพอร์ต ใช้บนโน้ตบุ๊กใช้บนแท็บเล็ตผ่านตัวแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้มันจะขึ้นตามนั้นเลยนะครับ อ่าเป็นการ IP Discover แบบ แบบอุปกรณ์เครือข่ายลักษณะฮาร์ดแวร์กด Start ครับเนี่ยมันก็จะสแกนว่า ใครอยู่ในเครือข่ายเดียวกับเราบ้างที่เราเกาะใช้อยู่ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป IP Range Scanner ครับ IP Range นี่จะเป็นเรื่องของการสแกน IP ตามที่เรากำหนดได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ที่เรากำหนดตรงนี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็คือ มันค่า default มันขึ้นมาให้อยู่แล้ว แต่เวลาที่เรา fix IP ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่องค์กรของเราเนี่ย ไม่ใช่เบอร์ IP ที่แจก DHCP เงี้ย ตัวนี้มันก็ใช้สแกนได้ หรือเป็นลักษณะ VLAN คือเราอยู่วง VLAN นะครับ ที่ เป็นวงหนึ่งแล้วอยากจะสแกนวงสองเนี่ย ถ้าเครือข่าย layer ที่สามทำ route ไว้เนี่ย พวกนี้มันสแกนข้ามวงได้นะครับ ใส่ก็แค่แก้ IP ตรงนี้ อ่า นะครับ ต่อไปเป็น ตัว Bonjour Browser นะครับไอตัวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของอ่า มันจะมีอุปกรณ์เนาะที่แชร์นะครับ คุณสมบัติการแชร์แบบสาธารณะเนี่ยแบบบนเบราว์เซอร์เนี่ย ถ้าเกิดเรากดปุ่ม Play ที่อยู่ขวาบนเนี่ยนะ ถ้าเกิดมันมีเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมา แต่พอดีตอนที่ผม test เนี่ยอยู่บ้านเนาะ มันก็จะไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น Bonjour Browser นะครับ อ่าขอข้ามไปนะครับ UPnP Scan and Control ตัวนี้เป็น Universal Plug and Play นะครับ คืออุปกรณ์ไหนที่มันเป็นลักษณะคือใช้โปรโตคอลตัวนี้อยู่ Plug and Play ครับ ตามชื่อเลยก็คือเป็นอุปกรณ์ประเภท นะครับ เสียบใช้ง่ายๆ ไม่มี Security นะ ไม่ต้อง Authent เครื่องปริ้นเครื่องถ่าย นะครับ หลอดไฟ ไอ โอ ที โซลาร์เซลล์พวกนี้นะครับ พอดี ที่บ้านผมไม่ไม่มีเนาะ กด Play ดูนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นมา ไม่เป็นไร ต่อไปเป็น ping นะฮะ แน่นอนครับ ping นี่จะเป็นเรื่องของนะครับ IP ปลายทางที่เราต้องการจะ ping เพื่อทดสอบว่า มันไปถึงหรือเปล่านะครับ เราดูอะไรนะส่วนใหญ่เราดูเวลานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อ่า ping ไปที่หมายเลข IP นี้นะครับ time ห้าสิบห้า millisec เรามาดูตัวนี้นะครับ time นะครับถ้าเลขยิ่งมากก็ถือว่าการไปถึงเนี่ยมันช้านะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ Traceroute การหาเส้นทางนะครับ การไปถึงเว็บไซต์ หรือการไปถึงหมายเลข IP นั้นๆนะครับ อันนี้ผมระบุ หมายเลข IP นี่เป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเนาะ อ่ะพอผมกดนะครับ start มันก็จะค้นหาเส้นทางให้ว่า จากจากมือถือหรือแท็บเล็ตที่เราถืออยู่เนี่ย ไปเว็บไซต์ปลายทางเนี่ยมันไปผ่านช่องทางไหน เอ ไอ เอส T Broadband True นะฮะ แล้วก็ก่อนจะไปถึงปลายทางเนี่ยมันไปที่ไหนมาบ้าง มันก็จะบอกเรานะครับ traceroute ต่อไปเป็น Port Scanner นะครับ เราอยากรู้ว่าเว็บไซต์นั้นๆนะครับ เปิดพอร์ตอะไรไว้บ้าง หรือ ไอ พี นั้นๆ เปิดพอร์ตอะไรไว้บ้าง เราสามารถที่จะสแกนดูได้เนี่ยครับ มีเว็บไซต์มหาลัยเปิดพอร์ตแค่นี้นะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น DNS Record นะครับ DNS Record คืออะไร ก็คือการที่เราจะ ทดสอบนะครับว่า เว็บไซต์นะครับ มีหมายเลข ไอ พี จริงเนี่ยคืออะไรนะครับ นี่ผมพิมพ์หมายเลขมหาลัยเนาะ เว็บไซต์มหาลัยเนาะ ผมกด start เนี่ยครับ มันก็จะหาข้อมูลให้เรา เป็น ไอ พี ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น Whois นะครับ ก็คือเราสามารถใส่หมายเลข ไอ พี ที่เป็น Public ไอ พี แล้วเรา เรียกว่าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ เขามีข้อมูลใครเป็นคนถือครองอยู่ ไอ พี เจ้าไหนดูแลอยู่นะครับ ก็พิมพ์หมายเลขลงไปแล้วกด start นะครับ อ่า อย่างอันนี้ก็คือพอกด start ก็จะเห็นว่าหมายเลข ไอ พี นี้ของมหาลัยนี้เป็น Uninet ดูแลอยู่ Uninet ก็คือกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อ่ะ กดเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ IP Calculator นะครับ อันนี้เป็นการคำนวณ ไอ พี นะครับ ว่าจะได้ gateway อะไร broadcast เบอร์หมายเลขอะไร gateway หมายเลขอะไร แล้วก็ ไอ พี แจกกี่เบอร์นะครับ อันนี้เราลองทับยี่สิบสี่นะครับ อ่า แล้วก็กลุ่ม ไอ พี ที่แจกเป็นกลุ่มนี้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ลองกด start ดูเนี่ยครับ มันก็จะบอกข้อมูลมาเลยนะครับ ว่าถ้าคุณกำหนดข้อมูลดังต่อไปนี้เนี่ย คุณจะได้อะไรครับ ได้ subnet mask อะไร ได้ host address อะไร นะครับ start ที่ ไอ พี อะไร แล้วสิ้นสุด ที่ ไอ พี อะไรนะครับ นี่มันจะบอกนะครับ แต่ว่าไม่ได้มันไม่ได้เซตอะไรนะครับ มันบอกเราเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับ เพื่อให้เราเอาไปทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ Server Checker อันนี้ผมสร้างตัวอย่างขึ้นมา เป็นการ ตรวจสอบ ไอ พี address หรือเว็บไซต์ที่เราต้องการจะเช็คมันอยู่ตลอดเวลาเป็น real time นะครับ อันนี้เรากดเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ โปรโตคอลนะครับที่เราใช้ทดสอบนี่เรา เราสามารถระบุได้นะครับ ไอ ซี เอ็ม พี นี่เป็น ping นะครับ พอเรากดนะครับก็พิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์ ไอ พี ปลายทาง ครับนี่ผม add ขึ้นมา สอง ตัว ตัวแรกนะครับ เว็บไซต์มหาลัยทำงานได้มันก็จะบอกโอเค ping โอเคนะครับ เป็นสีเขียวขึ้นมา แล้วก็อันอีกอันนึงพอดีว่าผม add ตัวที่มันมันปิดการใช้งานไปนะ เพื่อให้เห็นภาพ D N S fail ping fail นะครับ นี่เป็นสีแดง อ่ะไว้เช็คนะครับ Wake on LAN นี่ลักษณะคล้ายกับ Monitoring เมื่อสักครู่นะครับ แต่เป็นเรื่องของของอุปกรณ์ที่อยู่ในวงแลนนะครับ ก็ระบุได้นะครับเหมือนกัน อ่ะ Telnet and Shell นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการรีโมทเข้าไปทำงานบนสวิตช์หรือเราเตอร์นะ หรืออุปกรณ์ไอทีที่มีอ่าพอร์ต Telnet หรือ Secure Shell นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำงานเนาะ ไว้รีโมทนะครับ มัน add ได้นะครับ อันนี้อันอันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่มหาลัยเนาะ ก็อาจจะนะครับให้ดู add ให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า นะครับ ก็ซอฟต์แวร์นี้นะครับ หลักๆก็ถ้าเรานำไปทำงานจริงเนี่ยนะครับสำคัญสำคัญเลยก็จะมี IP Discover นะครับ เช่นเราอยากรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดหรือมีอุปกรณ์ที่อยู่ใน network เดียวกับเราเขาใช้งานอยู่ไหมเนี่ยครับ พวกโปรแกรมอ่าพวกเมนูที่เกี่ยวข้องกับการสแกนเนี่ยก็จะได้ใช้งานบ่อยๆนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้ถ้าท่านใดที่มีข้อคำถามนะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหนเนาะก็ inbox หรือนะครับท้ายคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ